หมอหรืออะไรก็ไม่รู้แพทย์หรือหมอก็ไม่รู้นะครับนะนะครับ มีนักข่าวเขาถามยังไงนะครับอ่าหนุ่มกรรชัยก็ถาม นะแพทย์บอกว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศด้วยได้ยินเสียงแว่วๆมานะครับ ชอบใจว่าสั่นเออนะครับมีการล่วงละเมิดทางเพศอ่ะหมอก็งงนะเออ เออ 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 เออนะครับเออก็งงแล้วมันไม่เกี่ยวอะไรเขาบอกว่าล่วงละเมิดทางเพศเราร้องโหดร้องเออ เอฟ ซี นะครับเออ นะ เอฟ ซี ก็นั่งดูนะครับแอบปลื้มใจจังเลยอ่ะ <laughs> อูรักน้องมากเหมือนเราเลยแล้วก็สงสารคนล่วงละเมิดทางเพศนี่จับได้นะก็ต้องตัดหำมันเนี่ย นะคุณหมอจำไว้นะคุณหมอต้องตัดหำมัน <laughs> นี่เห็นไหมล่ะนะครับเออนะครับเออหลังจากนั้นมาพอนะครับเจ้าหน้าที่ออกหมายจับคนร้ายได้แล้วเนี่ยก็เออ นะครับคนนั้นก็คือนะครับนะอาจำเลยนะครับชัยพลว่าสั่น นะครับว่าคนร้ายนะครับชัยพลเอาละครับงานนี้ นะครับนะ โอ้ตายหาแล้วนะครับไม่ ไม่บ้าเลย เออนะครับมันต้องแม่น้องดินะครับไอ้คนที่ต่างประเทศเนี่ยมันนะนะครับอีอะไรนะครับอีไข่นุ้ยไข่นุ้ยน่ะ ไอ้เจ้าป่วยนะครับอืมแล้วเออแล้วนะก็ก็คุณหญิงอะไรนะคุณหญิงลาเต้ลาเต้ของเรานะนะครับคุณหญิงลาเต้ก็บอกว่านะครับนุ่นบ้านแม่นู่นนะ ลุงมงคลด้วยลุงมงคลก็บอกว่าบ้านแม่นะก็ว่าอ่าอ่าเยี่ยนะครับนะ สมน้ำหน้านะครับเยี่ยนะครับมีลุงมงคลด้วยนะครับ เอฟ ซี มันบอกนะนะ ลุงมงคลด้วยนะครับนะ ลุงมงคลตื่นแล้วนะครับตื่นแล้วนะครับอย่าไปรวมลุงมงคลนะครับ ลุงมงคลตื่นแล้วนะ เออ สะดุ้งตื่นแล้วนะครับไปปลุกแม่วิไลว่าแม่วิไลตื่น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 นะครับเออเออนะตำรวจถามเวลานี้คุณอยู่ที่ไหนจำเลยนะครับมองซ้ายมองขวาเอาไงดีเนี่ยร้องไห้แม่งเลยนะครับว่าอ่าอ่ายิ้วนะครับเออนะครับจริงๆนะครับ เห็นไหมกลับกลายเป็นว่านะครับ เอฟ ซี ที่รักน้องนั่นนะเมื่อก่อนนี่ก็เห็นร้องไห้นะครับเห็นจำเลยร้องไห้คิดว่ารักหลานนะครับที่ไหนได้นะครับเออนึกว่านะครับเออ เอฟ ซี รักหลานมันฉลาดนะครับจำเลยมันไม่ได้โง่นะ นะครับเอาไปเอามานี่เดี๋ยวนี้ไปไงนะครับเออเดี๋ยวนี้หลังจากกระเด้าหำไปสองทีนะครับแล้วทีนี้หำมันหดอ่ะนะหำมันหดนะครับเพราะว่ามันไม่ได้หลับได้นอนอ่ะมันเครียดอ่ะมันเครียดอ่ะนะมันเครียดมันไม่ได้หลับได้นอนนะครับมันเครียดนะครับเออแล้วก็พอตาก็มานอนบ้านอะไรด้วยนะจะทำรุนแรงมันก็ไม่ได้มันเครียดแล้วก็หำเลยไม่เด้งหำหดนะครับเด้งไม่มีหำนะก็ เอฟ ซี ก็หายไป นะครับได้ข่าวว่าหายไปหลายหมื่นคนนะนะครับเออนะครับนะเออและทีนี้นะมาวันนี้นะครับอืม อย่างคิดแล้วนะเนี่ยแม่งไปไหว้พระดีกว่าเออเออนะครับเรียกสายบุญมาอีกแล้วนะครับเออนะครับคราวหน้าเนี่ยมันต้องมีนะครับนะครับ พระป่าอีกกองหรือเปล่านะครับนะเออลุงมงคลนะครับ นะคิดว่า นะครับถ้ามันไปไหว้พระเนี่ยนะนะครับไปไหว้พระไหว้อะไรเนี่ยก็ลุงมงคลอาคาดว่านะ ถ้ามันไม่ กฐินหรือเปล่า <laughs> กฐินหรือมันเริ่มจองกฐินแล้วนะครับเออ นะครับเริ่มจะเอากฐินนั่นนะลูกๆขอยี่สิบบาทจะไปทอดพระป่านะครับว่าอ่า เขาขอไปแล้วคนละยี่สิบนะครับขอ เอฟ ซี เขาไปแล้ว เอฟ ซี เขามีห้าแสนคน นะครับคนละยี่สิบนะครับได้ประมาณสิบกว่าล้านนะครับถ้าได้เงินมาแล้วเขาจะเอาเงินสิบกว่าล้านเนี่ยไปชดใช้หนี้ให้แม่น้องชมพู่ เนี่ยเออเออนะครับพ่อแม่น้องชมพู่เรียกค่าเสียหายทั้งสิบล้านเขาจะเอาเงินส่วนนี้ไปชดใช้นะครับให้แม่น้องชมพู่ตังหมดเจ้าแล้วโอนโอนโอนนะครับว่าอ่าอ่าฮิวนะครับอืมต่อไปนะครับก็ เอฟ ซี นะครับอ่าลุงลุงนะครับก็นำมาแห้งแล้วนะครับเนาะลุงอ่ะหำแห้งแล้วนะครับว่าอ่าอ่าอ่าลุงดื่มน้ำเออลืมดื่มน้ำเลยนะครับ จริงๆนะเนี่ย